คือนมกาหมี่เลยคนเคยกินนมกาหมี่
มาเฮ็ดเฉาก๊วยกินเองทุกคน
วิธีเฮ็ดข้อยก็เฮ็ดตามหลังซองเลย
เอาน้ำ สี่ร้อยมิลลิลิตร ไปละลายกับเฉาก๊วยหนึ่งถุงคนให้มันบ่จับตัวเป็นก้อนแล้วก็ปะไว้ประมาณ สอง นาที
ระหว่าง
ถ้าเราก็ไปต้มน้ำไว้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยมิลลิลิตร น้ำฟดแล้วเราก็เอาเฉาก๊วยที่เราแช่ไว้ถอกลงไปเลยตอนนี้เฮ็ดไฟกลางเด้อทุกคน
ขั้น
แล้วก็คนๆเรื่อยๆ จนมันฟดอีกเทื่อนึงแล้วก็ถือว่าใช้ได้
เอามา
ถอกใส่ภาชนะเนาะแล้วก็ท่าอีกประมาณ สิบ นาทีก็เสร็จโตละ
เฉาก๊วยเป็นเมนูของหวานที่ข้อยมัก
เมนูที่ข้อยมักเฮ็ดก็เป็นเฉาก๊วยโรยน้ำตาลไผจะเอาวุ้นมะพร้าวหรือเอาบักไม้ใส่ก็ได้เด้อแล้วก็เอาน้ำตาลแดงโรย
แดง
อืม สดชื่นมาก อืม กินน้ำมันร้อนนะทุกคนแซ่บ
อีกเมนูหนึ่งก็แม่นเฉาก๊วยนมสด เฮ็ดกินเองได้กินเฉาก๊วยหลายสะใจดี
อืม แซ่บแซ่บ คือนมกาหมี่เลยคนเคยกินนมกาหมี่ อืม
ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อทุกคน Enjoy.